สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับเพจร้านนัสลานลมของสะสมนะครับ ซื้อขายเหรียญนะครับ ถ้าทางช่อง YouTube ก็ Saranromcoinchannel นะครับ ช่องทางการติดต่อทางร้านนะครับ line id ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หนึ่ง สอง สี่ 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 สาม นะครับ ก็วันนี้มาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเหรียญ ห้า บาท นะครับ ในกลุ่มเหรียญ Error Coin นะครับ เหรียญ Error Coin ก็คือเหรียญ <coughs> เหรียญที่ผิดพลาด จากกระบวนการผลิตในกรมธนารักษ์นะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะมานำเสนอในมุมมอง ของผมนะครับ ซึ่งผมก็มีเหรียญตัวนี้อยู่นะครับ คลิปนี้มาให้ความรู้นะครับ เพื่อนๆมาพูดคุย ยังไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับ ขอย้ำว่าคลิปนี้ผมยังไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับ เพียงแค่ว่ามานำเสนอตัวเหรียญอีกชนิดหนึ่ง เป็นชนิด ห้า บาทนะครับ ที่มีความพิเศษมีความแปลกยังไงนะครับ แล้วก็อนาคตอาจจะมีราคาสูงขึ้นหรือเปล่า อันนี้ผมก็ตอบไม่ได้นะครับ อันนี้คือผมมานำเสนอเผื่อเป็นทางเลือกให้เพื่อนๆได้เก็บสะสมกันนะครับ ก็ยังไม่ได้รับซื้อนะครับ คลิปนี้ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็กลุ่มเหรียญตัวนี้นะครับ นี่นะครับ สังเกตดูนะครับ ลักษณะ จะไม่เหมือนกับเหรียญปกติทั่วไปนะครับ นี่ ผมจะพูดถึงเหรียญตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ มีลักษณะลักษณะเป็นสีทองแดงนะครับ นี่นะครับ เกิดจากอะไร นี่เดี๋ยวผมจะนำเสนอในแนวคิดของผมให้ดูนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ ก็มาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันนะครับ นี่นะครับ อันนี้ปกตินะครับ อันนี้คือ ไม่ปกติผิดปกตินะครับ ในกลุ่ม Error Coin นะครับ ก็เหรียญตัวนี้นะครับ ผมก็มีอยู่หลายเหรียญเหมือนกันนะครับ ทั้งแบบ ซีรีส์ใหม่แล้วก็ซีรีส์เก่านะครับ เนี่ยเหรียญเหรียญติดสีอะไรแบบเนี้ยเนี่ยนะครับ สังเกตง่ายๆครับตัวนี้ครับ มันจะเป็นสี มันจะเป็นไส้ทองแดงนะครับ เหรียญชนิดนี้จะเป็นไส้ในจะเป็นทองแดงนะครับ นี่นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เกิดจากอะไรนี่นะครับ เกิดขึ้นจาก ความคิดของผมนะครับ ก็ ก็เคยเห็นการวิเคราะห์จากอาจารย์หลาย ๆ ท่านนะครับ ในกลุ่มซื้อขายนะครับ ผมก็ เออเห็นด้วย ผมก็นำมาเสนอนะครับ นี่นะครับ อันนี้คือเหรียญตัวเปล่านะครับ ยังไม่ทำการขึ้นรูป ยังไม่ทำการ ปั๊มเป็นตัวเหรียญนะครับ อันนี้คือเหรียญตัวเปล่านะครับ ชนิด ห้าบาท เจ็ดจุดห้า กรัมนะครับ ผมได้มานานแล้วตัวเนี้ย อันนี้เหรียญแท้นะครับ นี่นะครับ เหรียญตัวเปล่า อันนี้เราชั่งน้ำหนักดูนะครับ เนี่ยนะครับ น้ำหนักจะอยู่ประมาณนี้นะครับ เหรียญตัวเปล่า เจ็ดจุดห้าสอง อาจจะด้วยเครื่องชั่งนะครับที่ไม่ได้มาตรฐาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับน้ำหนักอาจจะคลาดเคลื่อนแต่เราผมเอามาชั่งผมมีตัวเนี้ยก็เลยเอามาชั่งให้กับเพื่อนๆได้เปรียบเทียบเล็กๆน้อยๆนะครับนี่นะครับเหรียญตัวเปล่ายังไม่ทำการขึ้นรูปนะครับเกิดจาก <coughs> เหรียญตัวเนี้ยนี่นะครับที่เป็นสีแบบเนี้ย นี่นะครับเกิดจาก เหรียญตัวเปล่า ชำรุดบางเหรียญนะครับเนื่องด้วยจำนวนการผลิตเยอะๆนะครับอาจจะมีเหรียญตัวเนี้ย ที่มันชำรุดชำรุดยังไงก็คือแผ่น แผ่นนิกเกิลตัวนี้หลุดออกนะครับตั้งแต่ขณะที่ยังเป็นเหรียญตัวเปล่านะครับแล้วก็อาจจะ หลุดออกมาในลักษณะเนี้ย ฉีกขาดออกมาเห็นเนื้อทองแดงนะครับแล้วก็พอไปขึ้นรูป ก็ได้เป็น เหรียญตัวนี้นะครับนึกออกไหมครับ นะครับอีกครั้งนะครับ อันนี้ขอย้ำว่าอาจจะไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับแต่ว่าเป็นการ ประมวลหรือว่า นำแนวคิดจากอาจารย์หลายๆท่านนะครับมานำเสนอถ่ายทอดนะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดเห็นว่าความคิดของผมยังไม่ถูกต้องก็สามารถคอมเมนต์ พูดคุยกันได้นะครับอันนี้คือผมมานำเสนอนะครับที่ผมได้ รับรู้มานะครับแล้วก็วิเคราะห์แล้วเออน่าจะเป็น ตามตามนี้นะครับนี่นะครับเกิดจากเหรียญตัวเปล่านะครับชำรุดแผ่นตัวเนี้ย เนี่ยครับตรงนี้มันจะเป็นไส้ นี่นะครับไส้ทองแดงนะครับ นี่ครับอันนี้คือเหรียญตัวเปล่านะครับ เกิดจากเหรียญตัวเปล่าเนี่ย ชำรุดนะครับเนี่ยเหมือนกับแผ่นเนี่ยมันหลุดออกมาสักประมาณเนี่ย แล้วก็ไปขึ้นรูปโดยที่ มันชำรุดทำให้เกิดตัวนี้ครับเห็นเป็นลวดลาย มีสีตรงเนี้ยเป็นทองแดง ติดมาด้วยนะครับ อันนี้ไม่ได้ป้ายสีหรือว่าทาสีนะครับมันเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมเคยใช้ยางลบลบ มันก็จะสีจางลงแต่พอทิ้งไว้สักพักหนึ่งวันสองวันเนี่ยสีก็จะกลับคืนมาเป็นเข้มเหมือนเดิมนะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นติดสีนะครับแต่ไม่ใช่นะครับแล้วก็ไปดูกับ ที่เพื่อนๆพี่ๆในกลุ่มซื้อขายเขาเอาลงมาพูดคุยกันนะครับก็ ลักษณะเดียวกันนะครับนี่นะครับ แล้วจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้น้ำหนัก น้ำหนักจะขาดหายไปนะครับเดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูนะครับอันนี้คือเหรียญตัวเปล่า ตัวเปล่าๆดิบๆเลยไม่ค่อยชัดนะครับแสงสะท้อน เห็นไหมครับ ไฟมันสะท้อนนะครับ อ่า มุมนี้น่าจะเห็นนะครับนี่นะครับ <coughs> ตัวนี้คือเหรียญตัวเปล่านะครับน้ำหนัก น้ำหนักจะเต็มประมาณนี้นะครับ เจ็ดจุดห้า นะครับอาจจะคาดเคลื่อนนิดหน่อยนะครับ ศูนย์จุดสาม นะครับตัวนี้คือเหรียญตัวเปล่านะครับน้ำหนักจะเต็ม ส่วนเหรียญที่ผมบอกว่าเป็น error นะครับ <coughs> น้ำหนักจะหายไปนะครับ ข้อสันนิษฐานของผมก็คือเนี่ยแผ่นตัวเนี้ยมันหลุดออกนะครับทำให้น้ำหนักมันหายไปนะครับ ตัวนี้ก็คือเดี๋ยวให้ดูเหรียญ อีกเหรียญหนึ่ง อันนี้คือเหรียญ เหรียญที่ปั๊มที่ปกตินะครับชั่งน้ำหนักดูน้ำหนักก็จะ เนี่ยนะครับ ประมาณนี้นะครับ อาจจะด้วยเครื่องชั่งนะครับ น้ำหนักน้ำหนักมันควรจะเป็น เจ็ดจุดห้า นะครับ นี่นะครับ แต่ว่าเนี่ยเหมือนตัวเนี้ยที่ผมบอก error น้ำหนักจะหายไปค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อนๆนี่นะครับอันตัวนี้อาจจะหลุดไปนิดนึง นี่นะครับ ติดนิดนึงติดสีนิดนึง อ่ะน้ำหนักก็หายไปนะครับ ตัวนี้ น้ำหนัก ก็หายไปเช่นกันนะครับนี่นะครับ ก็เป็นแนวคิดเป็น ยังไงอะมานำเสนอในอีกรูปแบบหนึ่งของเหรียญนะครับ ซึ่งก็มีอยู่จริงนะครับ ถ้าเพื่อนๆพบเจอในลักษณะแบบนี้ก็สามารถเก็บไว้ได้นะครับ เราไม่รู้ว่าอนาคตจะมีความนิยมหรือ เล่นกันราคาขนาดไหนนะครับ ตอนนี้คลิปนี้ผมแค่มานำเสนอให้เป็นทางเลือกเผื่อเพื่อนๆเจอเพื่อนๆจะได้เก็บนะครับ มีมีอะไรให้เก็บเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เหรียญตัวนี้ผมยังไม่ได้ประกาศรับซื้อนะครับ ผมแค่มานำเสนอเพื่อเป็นความรู้ให้เพื่อนๆได้ไปศึกษาได้ไปเก็บกันนะครับ อันนี้คลิปนี้อาจจะเป็นแบบข้อมูลเชิงวิชาการหน่อยนะครับ อาจจะมีหลายระดับนะครับ มีเหรียญทั่วไปแล้วก็มี error ข้อมูลเชิงลึกอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ผมก็มีหลายตัวนะครับ อันนี้คือเหรียญปลอมทั้งนั้นนะครับ ที่ผมเก็บสะสมไว้นะครับ ตัวนี้ก็พบเจอได้ไม่บ่อยนะครับ นี่นะครับ เหรียญปลอมก็ดูไม่ยากนะครับ นี่นะครับ ความคมชัดเนื้อโลหะนะครับ นี่นะครับ แล้วก็น้ำหนัก ตัวนี้น้ำหนักใกล้เคียง ถือว่าใกล้เคียงนะครับ บางตัวบางตัวจะน้ำหนักเด่นชัดเลย ตัวนี้ก็น้ำหนักขาดนะครับ เนี่ยเหมือนเหรียญตัวเนี้ย แปด แปดจุดศูนย์เจ็ดเนี่ย อันนี้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับ เป็นเหรียญปลอม นี่นะครับ ดูเพื่อนๆสังเกตง่ายๆนะครับ นี่ดูลักษณะของผิวความคมชัดนะครับ แล้วก็น้ำหนักตัวนี้จะชัดเจนเลย น้ำหนัก แปดจุดศูนย์เจ็ด ประมาณนี้เลยนะครับ เนี่ยนี่คือเหรียญปลอมนะครับ ผมก็มีเยอะนะครับ เหรียญปลอม นี่นะครับ มีทั้ง สิบบาท ห้าบาทนะครับ ก็คือเก็บ ไว้นะครับ เจอแปลกๆก็เก็บไว้นะครับ เจอตามร้านค้าที่สั่งให้เขาหาเหรียญให้นะครับ เขาบอกมีเหรียญตัวนี้แปลกๆ อ๋อผมก็ก็เก็บไว้นะครับ ขอแลกเข้ามานะครับ เหรียญปลอมนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้มา นำเสนอในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าเคยมีช่องไหนทำนำเสนอแบบนี้บ้างหรือเปล่านะครับ ก็ลองดูนะครับ มันก็เป็นความรู้อีกอีกหนึ่งอย่าง เป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆได้เก็บ แล้วก็ข้อมูลก็ถือว่าค่อนข้างจะจะโอเคนะครับ ที่ผมได้มาแล้วก็มานำเสนอนะครับ นี่นะครับ นี่เหรียญตัวนี้นะครับ ก็ในกลุ่มซื้อขายผมก็เคยมีเห็นอยู่นะครับเหรียญละร้อยสองร้อยผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เคยมีลงขายกันอยู่นะครับราคาอยู่ที่ความพอใจนะครับ นี่นะครับเหมือนบวกแพบแบบเนี้ย ถ้าลักษณะตรงๆแบบเนี้ยเนี่ยตรงๆแบบเนี้ยจะดูง่ายนะครับแต่ว่ามีอีกเหรียญหนึ่งที่ผมได้มา ลักษณะแบบเนี้ยเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ มันจะแบบ ผมไม่แน่ใจว่ามาทำทีหลังหรือเปล่านะครับมาแบบ มันมาแบบไม่เต็ม มาแบบปิๆนิดๆนึงอะแล้วก็มาฉีกออกหรือยังไงแต่นี่ครับ การตีตาแม่พิมพ์ลงไปก็ยังเห็นตัวนี้อยู่นะครับ แต่ตัวเนี้ยผมไม่แน่ใจว่า มาทำทีหลังหรือเปล่านะครับความคิดของผมนะครับคือคลิปนี้ที่ผมนำเสนอนะครับเป็นข้อมูลนำเสนอ นะครับไม่ได้ ว่าจะต้องถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อยากให้เพื่อนๆไปต่อยอดวิเคราะห์แล้วก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมจากแหล่งต่างๆดูนะครับ นี่นะครับตัวนี้ผมว่าก้ำกึ่งนะครับผมก็ไม่ฟันธงนะครับแต่ว่าเหมือนพวกเนี้ย ชุดเนี้ยผมการันตี นะครับว่าน่าจะ error จริงๆนะครับ นี่นะครับความเรียบความคมความอะไรแบบเนี้ย นี่นะครับ เหรียญตัวนี้เกิดจากอะไรเกิดจากเหรียญตัวเปล่า ชำรุดที่มันชำรุดนะครับ หลุดเข้าไปใน ขั้นตอนการผลิตนะครับขึ้นรูปตีตาหรือว่าปั๊มออกมาแล้วก็เป็นอย่างนี้นะครับก็คลิปนี้ก็มานำเสนอนะครับเพื่อนๆก็ น่าจะมีประโยชน์กันบ้างนะครับสำหรับท่านที่สนใจในเรื่องเหรียญตัวนี้นะครับแล้วก็ยังไม่เคยได้รู้เรื่องเหรียญตัวนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะเคยเจอมาบ้างแล้วนะครับบางท่านผมคิดว่านะครับ แต่ก็อาจจะไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรมันชำรุดหรือมันมีราคาผมแนะนำว่าถ้าเจอแบบนี้อยากให้เพื่อนๆเก็บไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งเอาไปใช้ ก็ รอเวลานะครับรอมีข่าวมีความนิยมเพิ่มขึ้น แล้วก็ถ้ามีความนิยมเพิ่มขึ้นเมื่อไหร่ผมก็จะมานำเสนอมาบอกกล่าวเพื่อนๆนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีเพื่อนๆ ไม่ได้อยู่ในกลุ่มซื้อขายอาจจะไม่ได้ติดตามข่าวหรือไม่รู้ข่าวสารเลยนะครับอันนี้ผมก็มานำเสนอให้นะครับนี่นะครับ แล้วถ้ามันมีราคาขึ้นมาผมจะมาประกาศรับซื้อนะครับเพื่อนๆ สำหรับเหรียญตัวนี้นะครับคลิปนี้มาให้ความรู้กันก่อนนะครับนี่นะครับ กับเหรียญตัวนี้ครับ ติดสีหรืออะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าศัพท์เขาเรียกยังไงนะครับแต่มันก็จัดอยู่จัดอยู่ในกลุ่มเหรียญ Error Coin ชนิดหนึ่งด้วยนะครับนี่นะครับ ไม่แน่นะครับต่อไปราคาอาจจะสูงก็ได้นะครับเพื่อนๆมีก็เก็บไว้เจอก็เก็บไว้นะครับอย่าเพิ่งเอาไปใช้นะครับเหรียญตัวนี้นี่นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับได้รู้ที่มาที่ไปของเหรียญนะครับก็ข้อมูลเหล่านี้นะครับจะเป็นประโยชน์นะครับว่าเหรียญทุกเหรียญถ้ามันจะแพงมันต้องมีที่มาที่ไปนะครับเพื่อนๆไม่ใช่ว่ามาแบบ แปลกๆนิดแปลกๆหน่อยก็ มโนกันว่ามีราคาเลยนะครับก็ทุกอย่างต้องมีที่มาที่ไปสืบหากันได้นะครับตรวจสอบได้นะครับเหรียญที่มีราคาสูงจริงๆนะครับส่วนใหญ่ จะต้องออกมาจาก โรงกษาปณ์หรือว่ากรมธนารักษ์นะครับแล้วก็จะมีราคาอีกอย่างหนึ่งก็คือเหรียญ ผิดพลาดจากกระบวนการผลิตจริงๆนะครับไม่ใช่มาไม่ใช่ว่ามาทำกันทีหลังนะครับอันนั้นจะเป็นมาทำกันทีหลังถือว่าจะเป็นเหรียญดัดแปลงปลอมแปลงแล้วก็อาจจะมีโทษทางกฎหมายได้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับ ก็เล่นเหรียญด้วยความรอบคอบนะครับเล่นด้วยสติเล่นด้วยความรู้นะครับเราไม่รู้เราก็ศึกษาก่อนนะครับเราอย่าเพิ่งรีบซื้อนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับมาให้ความรู้กันเจอกันคลิปต่อไปนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้อ๋อเดี๋ยวฝากช่องนิดนึงนะครับ Saranromcoinchannel นะครับซื้อขายเหรียญนะครับแล้วก็จะมีช่องเครือข่ายอีกหนึ่งช่องนะครับก็คือช่อง ผู้ชายขายเหรียญนะครับคือช่องของผมเช่นกันนะครับผมทำขึ้นเพื่อเพื่อเป็นช่องสำรอง แล้วก็เพื่อให้เข้าถึงกับกลุ่มคนหลายๆกลุ่มได้มากขึ้นนะครับผมไม่เข้าใจว่าไม่แน่ใจว่าการการทำงานของระบบ YouTube เป็นยังไงนะครับแต่ผมขอทำอีกช่องนึงเพื่อว่าได้เข้าถึงทุกซอกทุกมุมอีกเป็นการช่วยกระจายนะครับสองช่องจะได้ช่วยกระจายให้ได้รับข่าวสารเรื่องเหรียญเพิ่มมากขึ้นนะครับยังไงก็ขอฝากติดตามอีกช่องหนึ่งของผมด้วยนะครับ ช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับก็ รูปโปรไฟล์ก็เป็นโปรไฟล์ผมเลยนะครับก็เสียงก็เสียงผมนี่แหละครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับนี่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มานำเสนอความรู้เรื่องเหรียญตัวนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับแต่ว่าเหรียญตัวนี้ เหรียญตัวเปล่านี่หายากมากนะครับเพื่อนๆถ้ามี ก็ส่งรูปมาดูได้นะครับส่งรูปชั่งน้ำหนักอะไรมาให้ผมดูได้นะครับเหรียญตัวเปล่าแบบนี้ผมรับซื้อนะครับนี่นะครับ ถ้าเป็นตัวเปล่าแท้ๆนะครับ นี่ นี่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ